สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Medieval Dynasty part ที่ 11 นะครับ พอดีว่า part นี้ผมวางแผนไว้แล้วว่า จะไปเข้าเมือง จะไปหาอุปกรณ์ จะทำอุปกรณ์ระดับ copper ละ เพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านเราอ่ะขาดอย่างเดียวเลยคือการต่อเนื่องในการทำงาน เพราะว่าเครื่องมือส่วนใหญ่เราอ่ะเป็นหินแล้วมันใช้แล้วมันพังง่ายมาก แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยเดี๋ยวผมขอ ทำพวกยาพวก potion อะไรให้เรียบร้อยก่อน จัดการหมู่บ้านให้เรียบร้อยเพราะว่าใช้วิธีแบบว่า เราไปอยู่ในเมืองใช่ไหมจนพอกลางคืนน่ะแล้วเราก็จะจุดไฟนอนในนู้นแล้วมันก็จะวาร์ปมาที่บ้านเนี่ยจะได้ไม่ต้องขนแร่หนักๆกลับบ้าน เห็นไหมง่ายนิดเดียว <laughs> โอ้ยเนื้อ50หน่วยจะเสียดายจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ หนักเกินอีกอ๋อ หนักอะไรวะ หนักเนื้อ ทำเนื้อตากแห้งไว้ก่อนครับ แล้วก็ทำปีแอค สัก 3-4 อัน ขุดยาวๆไปเลย นี่ โอเคเนื้อแห้ง เดี๋ยวไปเก็บใส่คลังอาหารตอนนี้อาหารเรา 1,000 โอ้ใช้วันละ130ถ้ามี3วันก็ต้องเป็น 420 430 หน่วย ต่อสัปไอต่อฤดู เยอะอยู่นะ เยอะเกินไปหรือเปล่า คนมันเริ่มเยอะแล้วไงผมเอาคนมาเพิ่ม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไอเทม ลองโบไม่ได้ใช้ แล้วก็โบไม่ได้ใช้ ไอ stone arrow เนี่ยห่วยเก็บเลยคงไม่เอาไปละ เป็น iron arrow ไม่พอ copper arrow แล้วกัน เอาไปฟางเดี๋ยว อะไรที่ต้องเก็บ โบนี่เอาไปทำไมเยอะแยะวะ หิน ไปเก็บใส่คลังนู้นเนี่ย สมุนไพรผมมีอยู่ในคลังนี่หว่า เดี๋ยวไปทำยา ประตูจะหนีบเอา <laughs> กินข้าวกินข้าว เดี๋ยวได้เติมน้ำ อ๋อเดินจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยโอ้โห อาบน้ำอีกเอา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำ <coughs> ที่แม่น้ำแล้วกันครับ ปิกแอคเราทำคบเพลิงด้วยนี่หว่า ในถ้ำมันมืด ไหนดูสิ สมุนไพรที่มีตีเก็บไว้มีแค่นี้เองเหรอ แล้ว เราไม่มีป๊อปปี้ เราไม่มีป๊อปปี้เลย ต้องใช้น้ำ ใช้ขวดไม้ บอร์ดลีฟกับเดนดีไลออน เรามีพอดีแค่นี้เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวไปเก็บของก่อน เราจะเตรียมตัวไปเหมืองกัน เก็บของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขอดูคนงานแป๊บนะ ทำไมมันอ้วนอีกแล้ว ทางผมเจอกองสมุนไพรที่ผมต้องการพอดี ไอ้บอลลีฟอะก็เลยได้เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนหลงทางครับ <laughs> หลงอีกแล้ว จะหลงอะไรบ่อยขนาดนั้น แต่รู้สึกได้ว่าแถวๆนี้แหละ ใกล้ๆใกล้ๆเนี้ยแหละ นะ รู้สึกอีกแล้ว รู้สึกได้ ตรงนี้แหละ ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวจำได้ จำได้ จำได้ โอเค ถึงแล้ว จำป้ายนี้ได้ เลี้ยวขวาก็เจอเลยเนี่ย เจอต้นไม้ใหญ่ที่ผมตอนแรกว่าจะมาตัดทำกระท่อมเล็กตรงนี้แต่ช่างมาเถอะ ไกลเกิน แล้วก็สมุนไพรบอลิฟอะอยู่บนภูเขาเยอะมากเลย ผมก็เลยเก็บไปเยอะมาก ไหนหมี นี่เตรียมธนูมาล่าหมีโดยเฉพาะเลยนะ เห็นไหม ถึงละ เนี่ยบอลิฟ เพียบบอกเลย บนเขาเนี่ย NPC ข้างล่างก็ไม่รู้จะขึ้นมาเก็บข้างบนหรือเปล่านี่สิ ไม่มี ไม่มีหมีใช่ไหม หมียังไม่เกิด โอเค ดี ดีเลย ดีต่อใจมากๆ สร้างแคมป์ไฟไว้ก่อน เอาไว้ นอนข้ามฤดู โอเค ไป ได้เวลา หวังว่าจะนอนได้นะ ถ้านอนไม่ได้นี่ก็คือหมาเลยต้องมานั่งเดิน เก็บไปทีละ10 ต่อ 20 ชิ้นนี้เสียเวลา อีกนิดเดียว 17 นาที นี่ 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 เมื่อกี้ผมเดินไปสำรวจแถวนั้นมาครับ มันมีต้นไม้สีขาวๆอยู่ ผมคิดว่าเดี๋ยวได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในอนาคตแน่เลย 9 นาที สร้างบ้านตากอากาศไว้บนนี้สักหลังไหมนะ 3 2 1 นี่ ไป วาร์ปกลับบ้าน มาแล้วฤดูร้อนปีที่2โอ้ยหนักเกิน เดินไม่ไหว โอเค ทิ้งก่อน ไปเราไปคราฟของกันเนี่ย เรามีของพอที่จะทำ copper tool ไป copper hammer copper sickle นี่ copper knife ครับ stick 1 copper bar 2 stick 1เก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวแล้วไปดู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  เก็บเกี่ยวปุ๊บก็ปลูกใหม่เลย เกษตรกรรมถาวรครับ ยั่งยืน เอามีด copper ไว้สัก2ชิ้นให้ NPC ใช้ แล้วส่วนเจ้าพวกนี้ต้องไปหาเมล็ดมาเพิ่ม นี่ เอ็งไปเอาคอเหล็กมาจากไหนวะฮะลาพิม <laughs> ก็นี่ไอเนี่ยแหละจำเป็น copper hoe จอบเนี่ยจอบพังบ่อยมาก เดี๋ยวไปเก็บผักกันครับเก็บผักกัน เคลียร์กระเป๋าให้ว่างๆก่อน ประตู เก็บผักครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ซีดด้วยดีจะไปวนปลูกใหม่ หมุนเวียนหมุนเวียนถือว่าการลงทุนเยอะอยู่นะถ้าจะทำปลูกผักเทียมเนี่ย เมล็ดแพงมาก อย่าบอกว่าปุ๋ยหมดอะ อะไรหมดอะ อ๋อไม่มี pickaxe กับ shovel เดี๋ยวไปหาให้ครับใจเย็นนะ ปวดหลังตายเลยแค่เห็นก็ปวดหลังแทนแล้วเนี่ย เรามี poppy seed เนี่ยเมื่อไหร่วะ เอาคืนไป กะหล่ำปี200ลูก น่าจะทำซุปไว้ได้เยอะอยู่ อย่างแรกเลยต้องไปทำเนื้อก่อน เอ้ยต้องไปทำชามเพิ่มก่อน ชาม ผมสั่ง APT ทำชามเอาไว้ไม่รู้มันจะทำถึงไหนหรือยังนะ ดูแป๊บ ชามอ่ะนี่ไง ทำไมคุณภาพมันตกอย่างนี้เนี่ย แล้วสมุนไพรทำไมมาอยู่ในนี้วะเนี่ย ต้องจัดการสิ่งของที่แบบเวลาเราเก็บมาแทนที่จะไปอยู่ในคลังเล็กนะ ดันไปรวมอยู่คลังใหญ่ซะงั้น แปลกๆเนื้อมา เอาเนื้อที่คุณภาพสูงสุดมาก่อน ดี ง่อย
Hail, friend. See you soon.
17ถ้วย เดี๋ยวเราต้องปั่นไฟด้วยนี่หว่า ไป พอเทส14ชิ้น ถ้วยยังเหลืออยู่ครับ ผักกับเนื้อก็ยังเหลือ อ๋อเดินไม่ออกอีกแล้ว ไม่ชอบเลย 22ถ้วย กินกันแต่ซุปเนี่ยแหละ ซุปข้น โอเคครับ skill ไม่ขึ้นด้วย ผักหมด ในที่สุดผักก็หมดบ้านครับ หมดเลยอะที่เก็บมาวันเนี้ย กะหล่ำปีไม่ได้เอาไปขายเลย เดินช้าอีกอะ อ๋อเกะกะ เปิดประตู ใส่เข้าไป มีเนื้อแห้งอยู่ตรงนี้ มีเนื้อย่าง ทำ ขาดอะไร ขาด pickaxe กับ shovel pickaxe กับ shovel shovel 2 log กับ copper 4อันนี้ไม่ยาก 2 log กับ copper 4แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วดูดิ 2 log copper 4 นี่นะ pickaxe ก็ไปอยู่บอนหมดเลยทีนี้ผมต้อง อัพอีกขั้นเพื่อจะทำ bronze tool เนี่ยแหละ อีกตั้งไกล pickaxe ก็เก็บไม้กับหินทำไปก่อนแล้วกัน ขาดอะไรอีกคนงานต้องการอะไรอีก ดูสิ ต้องการถุงหมดอีก ได้เรามีแฟกแล้วเดี๋ยวเราทำถุงใหญ่ให้เลย จะได้ใช้ได้ยาวๆ copper shovel ไปเลย stone pickaxe เอาไปเลย เห็นไหมว่า มันวุ่นวายขนาดไหน <laughs> นี่แค่การ เก็บเกี่ยววัตถุดิบนะเนี่ย นี่ยังไม่รวมที่ว่าต้องมาทำเครื่องมือ เอากระหล่ำปีก็อยู่นี่นี่หว่า ไปเก็บก่อน แล้วก็ ถุง ผ้า แพ็คไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้ ใช้หนัง2กับลินิน fabric ผ้าลินิน หนัง2กับผ้าลินิน ดูดิ หนังเรามีหนังไหมพอดีแล้วครับ เอาไปแปรรูปก่อน เอาแฟกไปตีก่อน ตี โอเค เป็น farmer แล้วก็เอามาทอตรงนี้ ให้มันเป็นม้วน ปั่นได้ โอ้นานแล้วเนี่ย นานจับใจเลยแฮะเฮ้ยเครื่องนี้ โอเคพอได้นี่เสร็จปุ๊บ ผมดูนี่ก่อนนะ ปลูกแปลงหนึ่งแค่12ชิ้นหนึ่งเหรอ นี่ fabric เอามาทอครับ เอามาทอผ้าดูที่จะได้เท่าไหร่ ได้แค่2คุณพระคุณเจ้า ซื้อเลย เย็บผ้าเย็บถุงเย็บกระสอบ ยังไม่ได้เหลือไปทำไอ้นี่เลยอะ ตะเกียงไฟเลยอะ เฮ้ยอู้เหรอ พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ฮะ ปุ๋ยก็จะหมด ถุงผ้าถุงผ้า ถุงนี่มีพอไหม ขาดอะไรอีกขาดเหลืออะไรอีกครับ no back ขาดแค่ถุงใช่ไหม รถเฉดขัดขวานอีก ฟาร์มเฉดขาดถุงขาดจอบ ขาดถุงขาดจอบ มันมีทางเลือกละ ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ อดทนเลยนะ อดทนจนกว่าจะได้คนเหมืองมาเพิ่มนะ โอเคแล้วเราก็ไปทำจอบกับไอ้นี่มาเพิ่ม โอ้ย copper จะหมดรอดเลยเนี่ย จอบสัก2ชิ้น จอบ1ชิ้น เคียว1ชิ้น ใช้เยอะ ใช้เยอะใช้เยอะ1 2 3เอาซุงไปเก็บไว้สัก5ชิ้นแล้วกัน หนังเก็บก่อน นี่ ดูดิแบบเดียวผ้าที่เราเก็บมาทั้งฤดูสงสัยต้องปลูกเพิ่มแล้วครับ ต้องปลูกเพิ่มแล้ว copper ทำขวานก่อน ไปตีเบิ้ลจังหวะนี้เลยเหรอ แล้วก็2กับ3อีก5ชิ้น โอเค เปลืองโคตรๆขอบอก ไม่ได้เปลืองเล่นๆนะเปลืองโคตรๆ โอเค หมด ละ ของที่เอาไปฟาร์มมาวันก่อนหมดละ เดี๋ยวขยายเพิ่มครับ เดี๋ยวขยายแปลงเพิ่ม อยู่ไหนวะ นี่ เดี๋ยวแมทเนตกัน ต้องรีบ เราจะงดปลูกกระหล่ำปีสักแปลงนึงก่อน เปลี่ยนเป็น แฟกเน้นแฟกเลย ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ปลูกทำแปลงเพิ่มอีกแปลงนึงอีก เก็บหินออกก่อนครับ จะได้ เราต้องการแปลงปลูกเพิ่ม 5 20ลุยพวกแกห้ามอู้ ปุ๋ยก็จะหมด ปุ๋ยหมดนี่ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ก่อนครับ ไอ้แค่คบเพลิงตามพื้นก่อน มืดเกินหมู่บ้านตอนกลางคืน นี่เลย ลดความคงทนช้าลง กำลังต้องการเลย อะไรอีก เนี่ย พวกทำผ้าเนี่ย ใช้เวลาเยอะเกิน ขนาดใช้คาบวิ่ง อันนี้เนี่ย ไอเปิดโหมดคราฟเร็วอะที่ว่าสแต็กกันคราฟได้ครับ ยังใช้เยอะเลย ได้ตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ ตรงไหนอีก ตรงนี้นะ จะได้ไม่มืดเกินไป อันนี้ผ้าเหลือกี่ชิ้นวะเนี่ย แค่นี้เอง ใช้เยอะมาก ผมยังไม่ได้ผสมเป็นบอนเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ ขออนุญาตผสมก่อน ผสมซะหน่อย Copper 11 ชิ้น ผสมเป็นบอล เอ๊ะ เดี๋ยว เครื่องมือบอนส์ ก็คือตินคราฟไม่ได้ อ๋อ โอเค เข้าใจได้ ดินมีหน้าที่แค่เอามาผสมให้กลายเป็นสำริด ทองแดงบวกดีบุกเท่ากับสำริด ทองแดงมันแข็งแต่เปราะครับ มันเลยต้องการ ดีบุกเข้ามาช่วยให้มันมีความยืดหยุ่น มันเลยคงทนเพิ่มมากขึ้น โอเค ก็ หมดแล้วมั้ง ใช่ไหม โอเคครับ Medieval Dynasty Part ที่ 11 จะขอปิดไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมถ้าถูกใจกดไลค์ให้ผมด้วย กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ขอบคุณมากครับที่รับชมมันถึงตอนจบ ของ part นี้ เดี๋ยว part ต่อไปจะมีไปทำอะไรอีกก็คอยติดตามกันดูนะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ